สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับพบกันเช่นเคยครับกับผมเฮียอาร์มคนรักรถโคราชนะฮะ ครับผมวันนี้อาร์มมาดูความคืบหน้าของเจ้านิสสันนีโอนะฮะ คันนี้ก็กำลังเก็บสีอยู่นะวันนี้ช่างพ่นสีนะฮะ ก็ ไม่น่าจะเกินสองวันนะฮะน่าจะได้ออกจากอู่สีนะฮะเดี๋ยวออกจากอู่สีปุ๊บเราจะไปเข้าอู่ซ่อมต่อนะฮะ เข้าอู่ซ่อมเฮียอาร์มก็ซื้ออะไหล่ซื้อสารหล่อลื่นอะไรต่างๆที่จะต้องเปลี่ยนในการเช็คระยะชุดใหญ่นะฮะซื้อไว้เรียบร้อยนะฮะ ก็เดี๋ยวจัดการให้ คิดว่าน่าจะเปิดตัวขายได้ไม่เกินวันศุกร์นี้นะฮะ ย้ำนะครับว่า หายากนะฮะรถหลักหมื่นราคามอไซค์แบบนี้เก็บงาน ซ่อมบำรุงให้แบบนี้นะฮะ มีเฮียอาร์มเจ้าเดียวแน่นอนครับการันตีได้เลยฮะ สำหรับท่านใดสนใจนะก็สามารถ จองไว้ได้นะมัดจำไว้ได้นะมัดจำไว้รถไม่มีหายแน่นอนนะครับ ได้รถแน่นอนนะฮะ ศูนย์ เก้า ศูนย์นะ สอง เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า แปดนะครับ สนใจยังไงก็ มัดจำไว้ก่อนได้นะทักถามไว้มัดจำไว้ก่อนยิ่งดีนะฮะรถจะได้ ล็อกไว้ให้ท่านเลยนะฮะ โอเคครับไงก็ฝากติดตามฮะในช่อง YouTube เฮียอาร์มคนรักรถนะครับแล้วก็ Facebook นะฮะ เฮียอาร์มคนรักรถโคราชนะครับ สองช่องทางนี้นะฮะ โอเคครับผมสวัสดีครับ